เราจำหน่ายเสาไฟฟ้าทุกขนาด และผลิตหลังคาเหล็กเมทัลชีต เรามีอินทรีคอนกรีตส่งถึงที่เททุกวัน และอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิด เช่น หน้าต่างมิเนียม ประตูหน้าต่างมิเนียม เรามีครบทุกไซส์ให้ท่านเลือก และรั้วเมทัลชีตทุกขนาดทุกสี รางน้ำครอบเมทัลชีต ฝาผนังเมทัลชีต ไม้อัด แปรรูปทุกขนาดและกระเบื้องเหล็กทุกชนิดที่คุณต้องการ เราสรรหามาให้ครบ ท่อร้อยสายไฟ ท่อ พี วี ซี ทุกขนาด หน้าต่างทุกไซส์ที่คุณต้องการ เราผลิตให้พร้อมหน้าต่างประตู มือจับประตู ไม้อัด ทำลำโพง และไม้อัดทุกขนาด หน้าต่างพิเศษสั่งได้ทุกไซส์ และอิฐช่องลมทุกขนาด เรามีให้เลือกปูนสำเร็จรูป ก่อฉาบเทพื้น หรืออิฐบล็อก ได้มาตรฐานแข็งแรงทนทาน และอิฐแดง อิฐแดงเรามีทุกขนาดนะครับ และสุขภัณฑ์ห้องน้ำ โถส้วม อ่างล้างหน้า ฝักบัว แม้กระทั่งกระจก รั้ว นี่คือรั้วเมทัลชีตนะครับ เรามีทุกสีให้เลือกทุกขนาด เรามีสีผสมเอง นิปปอนเพนต์ นิปปอนเพนต์ผสมได้ถึงหมื่นสี สุขภัณฑ์ห้องน้ำเรามีครบนะครับ ทักชักโครกแบบในตัว และอ่างล้างหน้าทุกไซส์ทุกขนาด เรามีครบจบในที่เดียว หลังคากระเบื้องลอนคู่ ซีแพคโมเนีย มาให้ท่านเลือกสั่งจองได้ทุกวันนะครับ หลังคาเรากระเบื้องรั้วเมทัลชีตเรามีทุกสีนี่ครับ ทุกสีให้ท่านเลือก เชิญนะครับ หลังคาเหล็กยุทธกิจ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า ทรัพย์อนันต์หลังคาเหล็ก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด หก แปด สี่ เจ็ด โก้อินซีโฟร์